กลับมาชมกันต่อครับเดินทางมาถึงคู่ที่ ห้า ของรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทุ่งโฮ้งยูไนเต็ดเจอกับ ซุ้มไก่กอกวิน X สทดิชาอ่อนนะครับ เนื่องจากชื่อยาวนะครับผู้บรรยายขออนุญาตย่อสั้นๆว่ากอกวินครับจะได้เข้าใจง่ายครับแต่ชื่อเต็มของเขาคือซุ้มไก่กอกวิน X สทดิชาอ่อนนะครับมาดูรายชื่อผู้เล่นของทั้งสองทีมมีใครกันบ้างนะครับเริ่มต้นที่ทุ่งโฮ้งยูไนเต็ดนะครับจะมีผู้เล่นดังต่อไปนี้นะครับเบอร์ห้าน้องน้ำวุ้นครับเบอร์สามเข้าปั้นเบอร์เก้าน้องดิวเบอร์สิบเอ็ดกำปั้นเบอร์สิบสี่น้องดินครับเบอร์สิบเจ็ดน้องเดฟเบอร์สี่สิบเอ็ดน้องโฟกแล้วก็เบอร์สิบสองน้องเกื้อเบอร์สิบห้าน้องภูผาและผู้รักษาประตูครับเบอร์หนึ่งน้องเมดและเบอร์สิบสี่น้องแฮกนะครับ ส่วนกอกวินนะครับสมไก่กอกวิน X สทนิชาออนครับมีผู้เล่นดังต่อไปนี้นะครับเบอร์สองธันวาครับเบอร์สิบคอปเตอร์โอ้โหอันนี้น่าจะทีเด็ดครับเบอร์เก้าอะตอมเบอร์สิบสามสแตมเบอร์สามน้องคิมเบอร์เจ็ด โฟเติร์ดนะครับสิบสองสกายเบอร์หกอาโนและเบอร์สี่น้องเฟนเรียกได้ว่าวันนี้ครับเจ้าบ้านนะครับสำหรับกอกวินครับ เอาละครับ ตอนนี้ ทั้งสองทีมพร้อมเริ่มครับ เตะไปเลยครับเข้าปั้นโอ้โหนี่ครับ ประมาทเข้าปั้นไม่ได้นะครับยิงเก่งอยู่แล้วนะครับน้องเข้าปั้นนะครับ ต้องบอกว่าทุ่งโฮงนี่เรียกว่าคึกคักกันเลยทีเดียวอ้าวระวังครับ โอ้วันนี้ต้องบอกว่า สี่คู่ที่ผ่านมานี่ยิงกันไปหลายประตูเลยนะฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยระวังครับระวังครับแม่ระวังครับ วันนี้กรรมการก็เป็นกรรมการชุดใหม่ครับเรียกว่าหาประสบการณ์ครับ วันนี้ฝึกวืดโอ้ย เจ้าบ้านจะมีวืดได้นะฮะ เป็นธรรมชาติอยู่แล้วครับ จังหวะวืดเขาอาจจะบ่อยครับบอลเด็ก ไปต่อครับ นี่ครับ เอาลุยต่อครับ ออกข้างไปทีหนึ่ง เอาละครับไปต่อครับกอกวิน ติดเข้าปั้น ต่อบอกว่ารู้สึกว่า ก็ทั้งสองทีมครับก็ไปลุยกันมาแล้วเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ที่เราไปที่เวียงโกไสวอริเออร์นะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นการลุยแบบต่อเนื่องเลยฟาวครับ เป็นสัปดาห์ที่สองติดกันแล้วนะครับสำหรับฟุตบอลเด็กนะครับของจังหวัดแพร่นะครับเรียกว่า เดือนนี้ถูกใจมิรับบอลเด็กเลยครับสามสัปดาห์ติดครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้าไปที่อบจแพร่นะครับ กับ กอรีซี X PKP Sport ครับสองพันยี่สิบห้านะครับ ก็อยู่ในโครงการชิงชนะเลิศแห่งจังหวัดแพร่นะครับในสัปดาห์หน้าครับเราไปที่อบจแพร่กันนะครับ ก็ติดตามกันได้ครับก็ถ่ายทอดสดทาง พี เค พี แล้วก็ BEWZONE เหมือนเดิมครับ ต้องขอบคุณทาง PKP Sport ด้วยครับที่เดียวจบครบเรื่องเสื้อนะครับโดยพี่เอ PKP Sport นะครับไปสั่งทำเสื้อก็ได้ครับอยู่ตรงข้ามบิ๊กซีแพร่ครับดีไซน์สวยงามนะครับเรียกเรียกว่ามีหลายแบบให้เลือกเลยนะครับ ไปที่ PKP Sport ได้เลยนะครับต้องขอบคุณพี่เอกด้วยครับที่สนับสนุนรายการดีๆแบบนี้ครับพัฒนาวงการบอลเด็กไปด้วยกันครับ รวมไปถึงต้องขอบคุณทางพรชัยประเครื่องด้วยนะครับที่เรียกว่าสนับสนุน การถ่ายทอดสดของ BEWZONE มาเลยตลอดนะครับโดยคุณพรชัยวิภาสกุลเด่นนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณครูฝ้ายด้วยครับกัญญาพรวิภาสกุลเด่นครับ ออกข้างครับ ได้ทุ่มบอลครับสำหรับทุ่งโฮงครับน้องน้ำวุ้น ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะครับสำหรับทุ่งโฮงครับ โอ้โหอันนี้พลาดเองครับ ติดครับ เอาแล้วกลายเป็นว่าคู่นี้สูสีเลยครับ หลังจากที่ผ่านมานี่โอ้โห ยิงประตูกันเยอะครับแต่คู่นี้สงสัยว่าคู่นี้อาจจะสูสีครับ ออก ทุ่มบอลครับ เอาแล้ว เรียกว่าไม่ใช่งานง่ายของเจ้าบ้านอย่างกอกวินแน่นอนครับ โอ้โหคือหลังไปเลยครับ ไปต่อครับ นี่ครับ ทำอย่างไรครับเอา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 ยิงเตะโอ้โห ประมาทไม่ได้ครับกอกวินครับทุ่งหงนี่จัดเต็มอยู่แล้วเตะเข้าไปโหเอาละครับ รับบอลไม่ได้ครับ เอาหวดขึ้นมาครับน้องเมดครับ ลุยต่อครับ นี่ครับ กอกวินครับ ไปแล้ว ไปแล้วเอ้ากอกวินลุยต่อ ยิงไม่ยิงจับบอล เอาเอาหาจังหวะอยู่ยิงติดน้องเมดครับเตะมุมของกอกวิน เตะมุมครับกอกวิน เตะมุมมาโอ้โหติดครับนี่ครับเคลียร์ออกไป เอาลุยต่อครับมาที่อาตอม อาตอมจ่ายมายัง นี่ครับ มาที่อาโน อาโนลุยต่อ เอาแล้วไปต่อยิงติดบล็อก เอาแล้วลุยแล้วครับทุ่งโฮ้งไปได้หรือเปล่าไปไม่ได้ครับ นี่ครับ จับบอลไว้เลยครับเบอร์เจ็ด น้อง ที่เขียนมานี่โฟเติร์ดนะครับเบอร์เจ็ดนะครับ เอาทุ่มบอลมาโมงไปทีหนึ่งโมงเข้าไปครับมาที่น้ำบุญ ติดครับ หวดเข้าไปครับเอาแล้ว โดนบังโดนบังเอาเคลียร์ไปโฟเติร์ด โฟเติร์ดครับโฟเติร์ดครับนี่ครับไปได้ครับเอาดักได้ในต้นข้าวครับเออไม่ใช่ต้องเข้าปั้น <laughs> เข้าปั้นครับ เอาลุยต่อครับ นี่ครับ เอาน้ำวุ้นเอายังแย่งบอลไม่ได้ไปต่อกอกวิน ออกหลังครับตั้งเตะ เอาเตะขึ้นมานี่ครับ ลุยต่อโมงไปทีหนึ่ง อ้าวอยู่กันกลางสนาม มาที่มาที่กลางสนามนะครับน่าจะเปลี่ยนตัวนะครับมาที่กลางสนามนะครับ แล้วก็รอก่อนนะครับ นี่ครับน้ำวุ้นครับเตะติดครับแล้วก็ออก ข้างไปเปลี่ยนตัว นี่ครับถูกต้องครับเอาเบอร์สิบเอ็ดลงมาครับกำปั้นมาแล้วครับทุ่งโฮง กำปั้นครับ เอาไปต่อครับทุ่งโฮงกำปั้น กำปั้นเอาอืมไม่มีใคร ออกข้างครับ ทุ่มบอลครับ น้องภูผา โอ้โหคู่นี้สูสีเลยครับ ตอนนี้ยังทำอะไรกันไม่ได้ครับ ย้ำอีกทีนะครับหากเกิดว่าเสมอในเวลาต้องดวลจุดโทษหาผู้ชนะนะครับนั่นหมายความว่า จะไม่มีผลเสมอนะครับมีแต่แพ้กับชนะนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็เรียกว่า เสมอในเวลาก็จุดโทษอ้าว เรียบร้อย โอ้โหรออยู่แล้วครับเบอร์เจ็ดโฟเติร์ดครับจาก กกวินครับ กกวิน X สทนิชาออนครับนำหนึ่งศูนย์ไปก่อน เอาไปต่อครับทุ่งโฮ้งแต่ไปช็อตนี้รับบอลไม่ได้ครับ เอาลุยต่อครับนี่ครับ ได้ประตูขึ้นนำไปก่อนเลยครับสำหรับกกวินครับ เอาละครับไปต่อครับ ธันวา ออก ทุ่มบอลครับทุ่มบอลมา ติดน้ำวุ้นครับ เอาแล้ว ทำอย่างไรปล่อยไปที่ผู้รักษาประตูนะครับ เอใครไม่แน่ใจนะฮะผู้รักษาประตูนะครับ ใครรู้ก็สะกิดผมมาด้วยนะฮะ ออก ตอนนี้ก็เรียกว่ามาถึงคู่ห้าแล้วนะครับ วันนี้ครับก็มีทั้งหมดยี่สิบเอ็ดคู่นะครับ วันเดียวจบครับ เอาละครับทุ่มบอลครับ ทุ่มบอลมา ไปต่อครับ นี่ครับน้ำบุญครับ เอาเอาเอา กุกคลิกกันอยู่ครับเอาเตะไปครับเข้าปั้นครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับช็อตนี้ หมดเวลา เป็นอันว่าทุ่งโฮ้งยูไนเต็ดตาม ซุ้มไก่กอกวิน X สทนิชาออนศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับก็ได้ประตูจากหมายเลขเจ็ดครับน้องโฟเติร์ดนะครับ ถือว่ารันกันไวนะครับครึ่งละสิบนี่แน่นอนครับคิดไวต้องทำไวด้วยครับเริ่มครับ รับบอลอ้าวโอ้โหไม่เข้าครับ <laughs> เกือบครับโอ้โห ตกใจแวบ เอาไปต่อครับ โอ้ยเกือบสองแตกแล้วครับ นี่ครับ อ้าวอ้าวอ้าว กอกวินครับเอาต้องเคลียร์ไปก่อนครับต้องเคลียร์ไปก่อนครับสำหรับทุ่งโฮงครับ เอาทุ่มบอลมา เอาเกี่ยวกันไปมาครับตอนนี้ ออกครับ เอาละครับไปต่อครับทุ่มบอลครับ ทุ่มบอลมา เกี่ยวไว้ได้ ไปได้หรือเปล่าเกลี่ยไปครับช็อตนี้ ออก เอาละครับไปต่อครับ นี่ครับ ทุ่งโฮงนี่ต้องบอกว่า ใจสู้อยู่แล้วครับ ไปแล้วไปแล้วเข้าปั้นเข้าปั้นโอ้ยแต่ไปไม่ได้ครับโดนเคลียร์ทิ้งไปทีหนึ่งออกข้างครับได้ทุกบอลครับสำหรับทุ่งโฮง ไปต่อครับ เดี๋ยวคู่หน้าเราจะได้ดูกอรี่เอซีครับที่ว่ากันว่าแกร่งเลยทีเดียวครับในรุ่น ยู สิบ นะครับ เอาโหช็อตนี้ไม่ได้ลุ้นอะไรครับเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว รอออกรอออกก่อนแป๊บหนึ่งนะครับอ่าไปได้ครับเป็นเบอร์สามนะครับลงมาครับน้องคิม ดูว่าทุ่งโฮงจะทำอย่างไรครับโอ้ยไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ เอาเอาเอาไปได้หรือเปล่าครับ ยังไปไม่ได้ครับทุ่งโฮง ออก นี่ครับวันนี้ก็เป็นสัปดาห์ที่สองติดต่อกันแล้วครับสำหรับ บรรดามิตรบอลเด็กครับ สัปดาห์ที่แล้วเราไปที่ น้ำชำสูงเม่นครับ เวียโกใสวันนี้ก็ X PKP Sport ครับซีซั่นสองครับ วันนี้ครับเรามากันที่ท่าข้ามแพร่ครับ PKP Sport X ท่าข้ามจูเนียร์ครับซีซั่นสองครับ โอ้โห ยัง เอาละครับในทุ่มบอลครับสำหรับทุ่งโฮงครับ ทุ่มบอลมา ยัง เอาละครับทุ่มบอลต่อครับสำหรับ กอกวินทุ่มบอล นะครับเอาไป ไปไปต่อเลยครับไปได้ครับเปลี่ยนตัวแล้วครับเปลี่ยนตัวแล้วครับ เอาเอาเอาไปแล้วไปแล้วโอ้โหเคลียร์ออกไปครับ เอาลุยแล้วครับสำหรับทุ่งโฮงครับ โอ้ยไปไม่ได้ครับ เอาจะทุ่มไม่ใครทุ่มบอลมา ทุ่มผิด ยกเท้าไม่ได้นะครับไม่ได้ครับทุ่มทุ่มบอลแล้วยกเท้าไม่ได้ครับทุ่มผิดครับ เอาเปลี่ยนตัวกลางสนามกลางสนามเอากลางสนามนะครับ กลางสนามรอเพื่อนออกก่อน อ้าวไปครับ น้องเกลือลงมาแล้วครับน้องเกลือครับ เอาแล้วครับน้ำวุ้น ตอนนี้ กอกวินครับโค้ชน็อตนั่งไม่ติดแล้วครับตอนนี้ นั่งไม่ติดแล้วครับตอนนี้ครับสำหรับโค้ชน็อตครับ เอาทุ่มบอลมา
เบอร์เบอร์สีลูกพอลูกพอเบอร์สี เบอร์สีลูกพอ
เบอร์สี่น้องน้องเฟนครับ เฟสนะโอเคน้องเฟสนะครับ อ๋อฮะอาชีพเหรอ โอ้ อาชีพนะครับน้องน้องเฟสนะครับอาชีพครับให้เป็นลูกเลยนะครับโอ้โห เอาละครับมีอาชีพมาแล้วครับตอนนี้ เอาแล้วไปต่อครับ นี่ครับ อ้าวหาบอลไม่เจอโอ้โห ออก เรียกว่าสนุกเลยทีเดียวนะครับ คู่ที่ห้านะครับเรียกว่า โอ้คู่นี้ครับสูสีเลยทีเดียวครับ หลังจากสี่คู่ที่ผ่านมานี่ยิงประตูกันเยอะครับแต่มาเจอคู่นี้นี่โอ้โหเรียกว่า ลุยกันเลยครับ ไปต่อครับเตะขึ้นมาครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับรับบอลไม่ได้ครับน้องเมด อ้าวหวดยาวมา ออกข้างครับ เอาไปต่อครับ นี่ครับ หนำวุ้นเตะไปครับช็อตนี้ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ เอาละครับว่ากันต่อครับ นี่ครับไปต่อครับเอา กลับไปที่ผู้รักษาประตูนะครับ เอาแล้วทุ่งหกทุ่งหกโอ้ไปไม่ได้เคลียร์ทิ้งเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว เปลี่ยนตัวนะครับเปลี่ยนตัวเอา ต่อมาที่กลางสนามนะครับต่อมาที่กลางสนามครับ อย่าลืมครับนักเตะจะเปลี่ยนตัวต้องมาที่กลางสนามนะครับ ใครจะเปลี่ยนตัวต้องมาที่กลางสนามนะครับ โอ้โหในขณะที่หน้าจอมีอัดฉีดน้องอะตอมมาด้วยนะครับตอนนี้ครับ เอาละครับเริ่มมีกำลังใจมาแล้วครับถ้าทำได้นะครับ บางบอลแล้วก็ออกหลังครับเอาเปลี่ยนตัวไหมครับเปลี่ยนตัวไหม เปลี่ยนเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว อ่าต่อไปที่กลางสนามนะครับอ่าใครจะเปลี่ยนตัวต้องไปที่กลางสนามนะครับ เอาละครับเปลี่ยนตัวก่อนครับเปลี่ยนตัวก่อนเอา เปลี่ยนอีกคนนึงครับอีกคนนึงครับเอามาแล้วครับเปลี่ยนตัวครับรอก่อนนะครับรอก่อนครับ อ่าโอเคครับไปต่อครับ สำหรับคู่ต่อไปเตรียมความพร้อมที่ข้างสนามได้เลยนะครับระหว่างกอรี่ซีกับทุ่งโฮกยูสิบนะครับเตรียมความพร้อมที่ข้างสนามรอได้เลยครับ ไปครับ เอาเอาเอาโอ้ยแบบนี้เรียบร้อยหมายเลขแปดนะครับ โอ้โห อ้าวหมายเลขแปดไม่ได้เขียนมา โอ้อะไรนะ ทิกน้องทิกอ๋อน้องทิกครับจาก กกวินครับสองศูนย์ โอ้โหน้องทิกครับเบอร์แปด ออก เอาเปลี่ยนตัวไหมครับ เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว เอาและเปลี่ยนโกแล้วครับเอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น รอก่อนรอก่อนอ่ารอก่อน รอสัญญาณก่อนนะครับเปลี่ยนโกใช่ไหมครับออกออกหลังได้แล้วครับออกเอามาเลยครับมาเลยครับ แกจะบอกว่าสามารถออกหลังได้นะครับถ้าจะเปลี่ยนโกนะฮะ จะได้แบบว่า เดี๋ยวไปนึงนะครับรอก่อนนะครับรอก่อนนะครับรอก่อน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  รอสัญญาณจากนกหวีดก่อนนะครับใจเย็นๆครับตอนนี้ทางฝั่งของทุ่งโฮกำลังใส่ถุงมือนะครับ ก็เป็นน้องแฮกนะครับใช่หรือเปล่าเนี่ย นะครับ น่าจะน้องแฮกนะครับเบอร์สิบสี่ของทุ่งโฮงนะครับ เอาละครับไปต่อครับ เคลียร์ไปก่อนครับน้ำวุ้น เอาไปต่อครับ เอาเอายังไงดีครับเอาทุ่งโฮงครับ ทุ่งโฮงลุยต่อครับ เคลียร์ไปโอ้โห นะครับเคลียร์ไปครับช็อตนี้ สำหรับคู่ต่อไปครับยูสิบนะครับห้ามพลาดครับกอรีซีกับทุ่งโฮงครับทุ่งโฮงชนะนัดนี้เพื่อเป็นแชมป์ส่วนกอรี่ชนะนัดนี้เพื่อที่จะไปลุ้นแชมป์ในนัดสุดท้ายนะครับ ตอนมาลุ้นกันว่าจะได้บทสรุปเลยหรือไม่นะครับ แต่เจอกอรี่ต้องบอกว่าแกร่งอยู่แล้วครับไม่ธรรมดา โอ้ยเฉียดเสาออกไปหมดเวลา ครับผมเป็นนั้นว่า ทุ่งโฮ้งยูไนเต็ดก็แพ้กับซุ้มไก่กอกวิน X สทณิชาออนไปศูนย์ประตูต่อสอง